สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้นะคะชาริตานะคะฝ่ายขายของฟอร์ดอุตรดิตถ์ที่นี่นะคะ จะพาทุกคนนะคะ ไปรู้จักกับตัวรถยนต์ฟอร์ดแรนเจอร์ที่เป็นชุดแต่งออฟโรดเน้นสวยทุกคันที่ออกจากโชว์รูมฟอร์ดอุตรดิตถ์เดี๋ยวตาจะพาทุกคนนะคะ ไปรู้จักกันค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
One, two, three, come on!
Come on, come on. Come on, come on.
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนไปดูมาแล้วนะคะ แต่ละรุ่นสวยกันขนาดไหนนะคะ อยากได้ไกด์ไว้เป็นตัวอย่างได้เลยนะคะ อยากได้คันไหนสีไหนบอกชลิตาได้เลยค่ะ โทรหาสอบถามเลยนะคะ 061 ค่ะ 2750393 ค่ะ หรือว่า inbox ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ อยากได้คันไหนไว้เป็นตัวอย่างคลิปดีๆ แบบนี้นะคะ แคปหน้าจอไว้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณมากและสวัสดีค่ะ
Please stay in my arms, boy. The one to show me if we're together.